เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็ว นะคือ นะ อย่าโกรธ อย่ากลัวเป็น อย่ากลัวตายอย่ากลัวโรคอย่าเร่งผลอย่ากังวล นะ อย่าโกรธคือให้พิจารณาว่า เรา หรือใครได้รับอะไรอธิบายนิดหนึ่งว่าความ โกรธความกลัวเป็นกลัวตายกลัวโรคเร่งผลกังวลเนี่ยนะมันเป็นความทุกข์ในใจ เป็นความไม่ชอบใจไม่พอใจเป็นความทุกข์ทรมานในใจ เมื่อมีความทุกข์ชีวิตต้องเสียพลังมาสร้างทุกข์นี้แล้วมาเสียพลังมาเกร็งตัวบีบทุกข์ออกพยายามที่จะดันเอาทุกข์ออกเป็นไง กล้ามโครงสร้างโครงรูปของเรามันจะผิดรูปไป หน้าผิดรูปไปแล้วก็เสียหน้าที่แล้ว เลือดลมก็ไหลเวียนไม่ได้ด้วยเซลล์ก็เสื่อม เสียโครงสร้างโครงรูปด้วยก็จะสร้าง อินเตอร์เฟอรอนสร้างเม็ดเลือดขาวได้ไม่ดีนะก็แย่เลยนะ มันก็ติดเชื้อได้นะอย่างนี้เป็นต้น นะทำให้อะดรีนาลีนหลั่งออกมามากกระตุ้นให้ร่างกายผลิตพลังงานมากเกินพอดี นะมาเกร็งตัวบีบเอาความทุกข์ใจออกพยายามที่จะดันออกก็เลยโอ้โหโครงสร้างโครงรูปของเซลล์เสียรูปเลยเลือดลมไหลเวียนได้ไม่ดีเลย เซลล์เสื่อมเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็เลย ทำให้ภูมิต้านทานเราลดลงเลย นะเกิดโรคในทุกโรค ตรงกันข้ามถ้าเราสามารถที่จะกำจัดทุกข์เหล่านี้ออกไปได้ นะกล้ามเนื้อเราก็จะคลายตัวเลือดลมก็จะไหลเวียนสะดวก เราไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์กล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมไหลเวียนสะดวกนะ สารที่เป็นประโยชน์เข้าไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีสารที่เป็นโทษก็ถูกระบายจากเซลล์ได้ดี นะเซลล์เราก็จะแข็งแรง และในขณะที่เรา นะไม่มีทุกข์ใจเราสบายใจไร้กังวล สารเอนโดรฟินจะหลั่งออกมาจากต่อมพิทูอิตารีทำให้เซลล์ทุกเซลล์แข็งแรง นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละมันก็เลย เซลล์ทุกเซลล์แข็งแรงโครงสร้างโครงรูปปกติก็สร้างอินเตอร์เฟอรอนสร้างเม็ดเลือดขาวได้ดีก็สลายโรคได้ดี ทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อนี่แหละจึงมีฤทธิ์ 70% บวกเกินร้อยเลย เพราะเขามีฤทธิ์มากที่สุดเลยนะนี่พระเจ้าได้พบสัจจะว่าเขามีฤทธิ์มากที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้วิธีการที่จะ กำจัดความโกรธความกลัวเป็นกลัวตายกลัวโรคเร่งผลกังวลให้ดี นะอันนี้จะทำให้แข็งแรงอายุยืนที่สุดละ นะ ทีนี้อย่าโกรธเราก็พิจารณาว่านะ อย่าโกรธคือพิจารณาว่าเราหรือใครได้รับอะไร ผู้นั้นทำมาส่งเสริมมา เพ่งโทษถือสาดูถูกชิงชัง หรือไม่ให้อภัยสิ่งนั้นมานี่ใครได้รับสิ่งไม่ดีใดๆก็แล้วแต่เป็นอย่างนั้น เราหรือใครทำอะไร ผู้นั้นต้องไปรับผลจากการกระทำนั้นนะไม่ว่าดีหรือไม่ดีก็ต้องไปรับผลนั้น แล้วก็พิจารณาว่าทุกคนล้วนอยากสุขอยากสมบูรณ์ นะไม่มีใครอยากทุกข์อยากพร่อง เนี่ยทุกคนนี่อยากมีความสุขนะ อยากมีความสมบูรณ์นะ ไม่มีใครอยากทุกข์อยากพร่อง แต่ที่ยังทุกข์ยังพร่อง เพราะไม่รู้ นะถ้าเขารู้เขาไม่ทำหรอกเขาไม่รู้เขาไปทำไอ้ที่มันสร้างทุกข์สร้างพร่องให้กับตัวเองให้กับผู้อื่นนะเพราะเขาไม่รู้นะ ที่เขายังต้อง สร้างความทุกข์ความพร่องให้กับตัวเองให้กับผู้อื่นแล้วสุดท้ายมันก็มีผลต่อตนเองเนี่ย เพราะเขาไม่รู้ คนเราถ้ารู้ไม่มีใครไปทำหรอกให้ตัวเองทุกข์ให้ตัวเองพร่องไม่มีใครทำหรอกแต่เขาไม่รู้เขาถูกกิเลสถูกวิบากร้ายครอบงำเขาไม่รู้ นะ โอ้จนกว่าจะ ทุกข์เกินทนเข็ดเขี้ยวอ่อนขี้แก่นู่นแหละนะ โอ้โหแล้วหันกลับมาทำดีแล้วก็ได้รับสิ่งดีที่มาก นะจึงจะเกิดญาณปัญญารู้ ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมเข้าใจสัจจะมากขึ้น จึงจะปฏิบัติถูกต้องมากขึ้นจนพ้นทุกข์ในที่สุดนี่คือสัจจะเป็นเช่นนี้ หรือรู้แล้วแต่ยังทำไม่ได้ก็มีนะ กุศล พลังบุญกุศลยังไม่มากพอ นะก็รู้แล้วแต่ก็ยังทำไม่ได้ก็มีเพราะว่า ไม่ใช่คนเราจะทำอะไรได้ดังใจหมายนะ มันก็ทำได้เท่าที่ศักยภาพมี รู้แต่มันยังทำไม่ได้มันทำได้เท่าที่มันเป็นไปได้ นะความสามารถสูงสุดได้เท่านั้นมันยังทำไม่ได้ก็มีนะ ก็ต้องค่อยๆพัฒนาเพิ่มความสามารถขึ้นไปเรื่อยๆไม่รู้เพราะมีวิบากร้ายกั้นอยู่นี่ที่ไม่รู้นี่มีวิบากร้ายกั้นอยู่ มีกิเลสมีวิบากร้ายกั้นอยู่นี่ก็จะไม่รู้ นี่เป็นสัจจะอย่างนี้เลย นะพระพุทธเจ้าตรัสในพยสนสูตรว่าแต่ละชีวิตก็ได้ ไปเพ่งโทษอริยะมาทั้งนั้นแหละ นะพอมีวิบากร้ายกั้นนี่จะหลงผิดเลย นะ ก็จะหลงผิดแล้วก็เข้าถึงความทุกข์ความเดือดร้อน จะหลงผิดจะปฏิบัติผิด <coughs> จนกว่าวิบากชุดนั้นจะหมด นะก็ทำความดีมากพอก็จะ นะ ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมแล้วก็ได้ความรู้ที่ถูกต้องมาเรื่อยๆนี่เป็นสัจจะอย่างนั้น หรือรู้แต่ยังทำไม่ได้เนี่ยมันมี วิบากร้ายมีกิเลสกั้นอยู่พลังเราสู้กิเลสสู้วิบากร้ายยังไม่ได้มันก็ยังทำไม่ได้ หรือเพียรเต็มที่แล้วจะ ยังมีวิบากร้ายกั้นอยู่บางคนก็เพียรเต็มที่ก็ยังโอ้โหถูกวิบากร้ายกั้นก็ยังทะลุทะลวงไปสู่สภาพที่เป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองและผู้อื่นยังไม่ได้ เราทำดีสุดแล้ว พอใจทุกเรื่องให้ได้นี่ เมื่อเราพยายามทำดีให้ดีที่สุดแล้วพอใจทุกเรื่องให้ได้ นะยินดีพอใจให้ได้นะทำดีสุดแล้วมันก็ ดีที่สุดแล้ว ผลที่เกิดขึ้นดีที่สุดแล้วต่อตนเองต่อผู้อื่น ก็เต็มใจรับเต็มใจรับตามกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องเรามีเท่านี้พอใจเท่านี้เราทำดีที่สุดแล้วนี่ดีที่สุดแล้ว เราก็พอใจเต็มใจตามกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง อย่าไปอยากได้มากกว่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสเลยการอยากได้มากกว่านั้นเป็นทุกข์ การอยากได้มากกว่าที่ตัวเองทำได้เป็นทุกข์ เป็นขโมยเป็นทุกข์เป็นความโกรธด้วยไม่พอใจไม่ชอบใจไม่พอใจท่านบอกว่าวิธีระงับความโกรธอย่าไปอยากได้มากกว่านั้นท่านว่างั้น <laughs> ได้ดีเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะอย่าไปอยากได้มากกว่านั้น นะนั่นแหละวิธีระงับความโกรธ นะถ้าใครอยากได้มากกว่านั้นมันจะทุกข์ทันทีเลยดีสุดได้แค่นี้เอาเท่านี้นะใครทำเลวร้ายเท่าไหร่ก็ตามเราหรือใครทำพร่องทำเลวร้ายเท่าไหร่ก็ตามแล้วมันแก้ให้ดีกว่านั้นไม่ได้ ท่านบอกวิธีระงับความโกรธคืออย่าไปอยากได้มากกว่านั้น ถ้าอยากได้มากกว่านั้นมันจะทุกข์ท่านว่างั้นนะนั่นแหละ ต้องพอใจเท่าที่มันเป็นไปได้ ดีสุดเท่าที่เป็นไปได้เท่าไหร่พอใจเท่านั้นอย่าอยากได้มากกว่านั้น เมื่อทำเต็มที่แล้วนี่คือจุดที่สำคัญ ที่จะทำให้เราหายโกรธได้ไม่งั้นก็โกรธอย่างนั้นมันไม่พอใจอย่างนั้นมันอยากได้มากกว่านั้นแต่มันไม่ได้มันก็ทุกข์ไม่ชอบใจไม่พอใจก็โทษตัวเองโทษผู้อื่นทั้งนั้นแหละ ทุกข์ทั้งนั้นแหละโทษตัวเองโทษผู้อื่นก็ทุกข์ทั้งนั้น ทับถมทุกข์ให้กับตัวเองให้กับผู้อื่นไม่ชอบใจไม่พอใจตัวเองไม่ชอบใจไม่พอใจผู้อื่นก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ ความไม่ชอบใจไม่พอใจมันเป็นทุกข์ความชอบใจความพอใจมันเป็นสุข นะเราจงชอบใจจงพอใจเถิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสุขสูตรให้ยินดีให้ชอบใจให้พอใจในธรรม ในสัจจะที่ถูกตรง นะกุศลเรามีเท่าไหร่พอใจเท่านั้นอย่าอยากได้มากกว่านั้นมันทุกข์ เนี่ยทำดีสุดแล้วพอใจทุกเรื่องให้ได้ นะ แล้วเพียรทำดีต่อไปด้วยใจไร้ทุกข์นะเพียรทำดีต่อไป ด้วยใจไร้ทุกข์ เนี่ยทำดีต่อไป นะทำเท่าที่ทำได้นะดีไหนที่ทำได้ทำดีไหนทำไม่ได้ไม่ทำดีไหนทำได้ทำ ด้วยใจไร้ทุกข์คือไม่ยึดมั่นถือมั่นทำอย่างยินดีรู้คุณค่ารู้ประโยชน์แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น รู้คุณค่ารู้ประโยชน์ของความไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วย ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะทำได้หรือทำไม่ได้ หรือจะเกิดผลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยให้เป็นไปตาม วิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตนะทั้งของเราและคนที่เกี่ยวข้อง นี่แหละใจมันก็ไร้ทุกข์ ถ้ามีวิบากดีก็จะเกิดสิ่งดีให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป นะถ้ามีวิบากร้ายก็ มีวิบากร้ายให้ได้ชดใช้รับแล้วก็หมดไปมันก็จะเป็นทุกข์อะไรมันยิ่งโชคดีขึ้น แล้วก็ได้อาศัยสิ่งที่ดีก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปในที่สุด นะ มันไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราหรอกไปทุกข์อะไรนะ ทำดีให้ดีที่สุดแล้วได้อาศัยเท่าไหร่ก็เท่านั้นสุดท้ายมันก็ดับไป แม้ร้ายมามันก็มาเพื่อหมดไปมันไม่ได้มาเพื่อ ที่จะเพิ่มขึ้นหรอกถ้าเราไม่สร้างมันเพิ่มเข้าไปอีก เราก็ไม่ได้ไปสร้างเหตุให้มันเพิ่มเข้าไปอีกสินะอย่าไปสร้างกิเลสสร้างความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเข้าไปอีกมันทุกข์ มันเป็นวิบากร้ายเราไม่สร้างมันก็ไม่มีเพิ่ม สร้างแต่วิบากดีชั่วไม่ต้องไปอยาก อยากแต่ดีแบบไม่ทุกข์ แบบไม่ยึดมั่นถือมั่น อยากให้เกิดดี ดีไหนทำได้ทำดีไหนทำไม่ได้ไม่ทำดีไหนทำได้ทำ ทำเต็มที่แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะได้แค่ไหน ปล่อยไปตามวิบากของแต่ละชีวิตได้เท่าไหร่พอใจเท่านั้นอย่าไปอยากได้มากกว่านั้นเท่านั้นแหละไม่มีอะไรทุกข์ นะ อ้าวต่อไป อย่ากลัวเป็นอย่ากลัวตายคือพิจารณาว่า ตายก็ไปเกิดใหม่จะทำดีต่อ อยู่ก็ทำหน้าที่ต่อไปจะทำดีต่อนี่แหละพิจารณาอย่างนี้เพราะคนเราในส่วนใหญ่นะบางคนนี่จะกลัวเป็นนะคือไม่อยากอยู่นะมันอยู่แล้วมันทุกข์บางคนเนี่ยกลัวตายนะไม่อยากตายโอ้ยอยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย นะอยากอยู่ไม่อยากตายบางคนนะอยากตายไม่อยากอยู่ มันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละนะมันอยากแล้วมันก็ไม่เป็นไปตามที่อยากมันก็ทุกข์นะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกลัวเป็นอย่าไปกลัวตาย นะเราอย่าไปกลัวเป็นอย่าไปกลัวตายกลัวเป็นมันก็ทุกข์กลัวตายมันก็ทุกข์ นะเป็นอะไรก็ไม่กลัวนี่มันไม่ทุกข์แล้วเป็นอะไรก็ไม่กลัวจะทำยังไงเป็นอะไรก็ไม่กลัวเนี่ยนี่แหละ ตายก็ไปเกิดใหม่จะทำดีต่อ ไปไงแม้ตายไปนะเราก็ไปเกิดใหม่ก็ไปทำดีต่อตั้งจิตที่จะไปทำดีต่อ เมื่อเราตั้งจิตไปทำดีต่อไปไงมันจะเกิดสิ่งดีไหมล่ะชีวิตก็มีแต่สิ่งดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นจะไปกลัวอะไรล่ะมีแต่สิ่งดีมากขึ้นมากขึ้น อ้าวไปไงอยู่ก็ทำหน้าที่ต่อไปจะทำดีต่อ ง่ายเนี่ยอยู่ก็ทำหน้าที่ต่อไปจะทำดีต่อไปไงอยู่แล้วก็ทำหน้าที่ที่ดีต่อไป มันจะดีมากขึ้นไหมมันก็ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นแหละ อ้าวในเมื่อชีวิตจะมีแต่ดีมากขึ้นร้ายน้อยลงน้อยลงจะไปกลัวอะไรแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปกลัวหรอก นี่ทำใจอย่างนี้ ชีวิตก็มีแต่ความสุข นะอย่ากลัวโรคคือ พิจารณาว่าโรคไม่หายตอนเป็นก็หายตอนตายนะโรคที่มันหายอยู่แล้วนะมันหายอยู่แล้วจะไปกลัวมันทำไม นะไม่หายตอนเป็นมันก็หายตอนตายหรอวะนะมันหายอยู่แล้วจะไปกลัวทำไมเล่า นะเราสู้กับโรคเรามีแต่ชนะกับเสมอเท่านั้น เราไม่ได้ชนะกับเสมอมันจะไปกลัวอะไรไม่ได้ชนะกับเสมอ นะโรคหายเราก็ชนะตอนเป็นๆนี่แหละ โรคหายตอนเป็นๆเราก็ชนะมันตอนเป็นๆนี่แหละ โรคไม่หายไปไงเราตายโรคก็ตายก็เสมอกัน <laughs> เท่านี้จริงๆในชีวิตมันไม่มีอะไรนะมันมีเท่านี้ เราก็ไม่ได้ชนะมันตอนเป็นๆก็ชนะก็จบ เอ้าเราไม่ชนะมันตอนเป็นๆเราตายเอ้ามันก็ตายก็เสมอกัน มันก็ไม่ได้จะอยู่ค้ำฟ้าอะไรเราโลกมันไม่อยู่ค้ำฟ้าหรอก พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดาเนี่ย มันก็อยู่อย่างเนี้ยสัจจะเป็นอย่างนี้จะไปกลัวอะไรโรคมันมามันก็ต้องไปมันจะไปอยู่ตลอดได้ยังไงไม่ไปตอนเป็นก็ไปตอนตายเท่านั้นเองใช่ไหม ไม่ไปกลัวมันทำไมเราไปกลัวมันก็ทุกข์ใจแล้วก็ทำให้เป็นโรคซ้อนเข้าไปอีก ก็แย่เท่านั้นเองมีเรื่องร้ายซ้อนเข้าไปอีกมันก็แย่เท่านั้น กลัวมันก็มีแต่แย่ไม่กลัวมันก็มีแต่ดีมันก็ไม่แย่นะมันมีแต่เยี่ยม นะกลัวก็มีแต่แย่ไม่กลัวก็มีแต่เยี่ยมนะใช่ไหมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะที่จะไปกลัวทำไมแล้วอะไรมามันก็เพื่อดับไปทั้งนั้นแหละมันไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรไม่ว่าโรคไม่ว่าเรื่องร้าย ในโลกใบนี้ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลยเพราะมันมาก็ เพื่อดับไปเท่านั้นเองมาแล้วหมดฤทธิ์ก็ดับไปมาแล้วหมดฤทธิ์ก็ดับไป สิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดา มันอยู่เท่านี้จะไปกลัวอะไรมันไม่ใช่ตัวใครของใครหรอก มาแล้วก็ดับไปมันเกิดจากวิบากที่เราพลาดทำมาแล้วมาก็หมดไปมาก็หมดไป เราไม่ทำเพิ่มมันจะไปเพิ่มได้ยังไงมันก็จะน้อยไปน้อยไปเรื่อยๆเราไม่ได้ทำเพิ่มเรารู้แล้วเหตุมันคือเสพกิเลส เราก็เลิกเสพกิเลสซะลดละเลิก การเสพกิเลส การเสพ ตามที่อยาก นะลดละเลิกความอยากซะ นะ มันเกิดจากกิเลสตัณหาความอยากอะไรมันอยากได้ดังใจหมาย ก็ไม่ต้องไปอยากได้ดังใจหมายซะลดละเลิกไปทีละเรื่องทีละเรื่อง ลดละเลิกไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นมันทุกข์เราก็ลดละเลิกไปทีละเรื่องทีละเรื่องพิจารณา ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราของความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นนะ แม้ได้สมใจอยากเกิดสุขชั่วคราวมันก็ไม่เที่ยงแป๊บเดียวก็ดับไป นะมันไม่ใช่ตัวตนแท้ แล้วมันก็เป็นทุกข์ อยากก็เป็นทุกข์ได้สมใจอยากก็แค่ลดทุกข์ลงเท่านั้นเองแล้วก็ดีใจแวบหนึ่งแล้วก็ละลายไป แล้วก็อยากใหม่แรงก็เดิมอีกอยากใหม่แรงก็เดิมอีกเพราะอยากเก่าก็ไม่ได้แก้ อยากใหม่ก็เพิ่มเข้าไปอีกก็อยากใหม่แรงก็เดิมอีกในเรื่องนั้นแล้วก็แตกตัวไปเรื่องอื่นๆก็มีแต่ท่านี้แหละสร้างทุกข์ ตามที่อยากได้สมใจก็แค่ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งแล้วก็ละลายไป มันไม่ได้เป็นสุขเลยมันเป็นแต่ทุกข์เท่านั้น นี่ใจก็เป็นทุกข์แรงขึ้นแรงขึ้นกลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปหมดไปก็เป็นทุกข์ ก็ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปเกรงตัวบีบทุกข์ออกดันออกนะโครงสร้างโครงรูปผิดรูปไปเสียหน้าที่ป่วยได้ทุกโรค อยากได้มากๆทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามหลักสันนิธานสูตรเอ้าก็เกิดเรื่องร้าย ต่อตนเองและผู้อื่นได้ตลอดกาลเลยสั่งสมเป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล มันก็ไม่เห็นจะเป็นสุขตรงไหนนี่มันมีแต่ ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป ก็ไม่เห็นจะมีสุขตรงไหนมีแต่ทุกข์ พอเราเข้าใจชัดแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้ เข้าใจชัดแบบนี้แล้วมันก็ หมดอยากเท่านั้นเองไปอยากทำไมล่ะให้มันทุกข์ ไม่ต้องอยากก็ไม่ต้องทุกข์ ก็เมื่อมันเป็นทุกข์เราชัดว่ามันเป็นทุกข์เราก็จะหมดความอยากเราจะไม่อยากได้ทุกข์ หมดอยากแล้วก็หมดทุกข์ หมดอยากแล้วมันจะเกิดจะดับเราจะไปทุกข์อะไรเล่าเราไม่ได้อยากให้มันเกิดเราไม่ได้อยากให้มันดับมันจะเกิดจะดับช่างหัวมันสิ น่าเราหมดแล้วหมดอยากให้มันเกิดหมดอยากให้มันดับมันจะเกิดจะดับช่างหัวมันปล่อยวางแล้วสบายเราก็สุขสบายใจไร้กังวลที่สุดแล้วนะ นี่แหละนัตถิอุปมาไม่มีอะไรเปรียบได้อสังหิรัง ไม่มีอะไรหักล้างได้อสังกุปปังไม่กับกำเริบนิจจังเที่ยงทุวังยั่งยืนสัจตังตลอดกาลนานอวิปริณามธรรมังไม่แปรปรวนเป็นธรรมดานี่แหละเราก็พ้นจากทุกข์อย่างมั่นคงยั่งยืนเลย นี่แหละนิพพาน สภาพหมดกิเลสนี่แหละนิพพาน ได้นิพพานได้สภาพหมดกิเลสหมดอยากเนี่ยมันโอ้โห สุขสบายใจไร้กังวลที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์อีกไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังกลับมาเป็นของเราทั้งหมดสร้างเซลล์ให้แข็งแรงโอ้โหโครงสร้างโครงรูปดีเป็นไงสร้างอินเตอร์เฟอรอนเม็ดเลือดขาวมาสลายโรคได้ดี หายโรคเลยแข็งแรงอายุยืนเอาเวลาไปทำแต่สิ่งที่ดีทีนี้นะเอาเวลาไปทำสิ่งที่ดีเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก ดีไหนทำได้ก็ทำนะทำเต็มที่ด้วยใจไร้ทุกข์เลยดีไหนทำไม่ได้ก็หมดอยากไม่ต้องอยากดีไหนทำได้ก็ทำด้วยใจไร้ทุกข์เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามก็เกิดแต่สิ่งดีต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาล เป็นวิบากดีดูสิ่งดีเข้ามา ผลักดันสิ่งร้ายออกไปจากตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล เนี่ยมันก็เป็นดีอย่างนี้แหละนะก็เกิดผลดีขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นต้น เราก็ไม่สร้างวิบากร้ายเพิ่มเราสร้างแต่วิบากดีเพิ่ม สร้างแต่ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม เพิ่ม ร้ายมันก็หมดไปทุกวันทุกวันทุกวันโรคก็หมดไปร้ายก็หมดไปดีก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนี่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกแล้วไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วในโลก นี่ดีที่สุดในโลกแล้ว ไม่มีอะไรดีกว่านี้ในโลก พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้อย่างนี้ นะพระโพธิสัตว์พระอริยะก็เรียนตามไป น่าจะเป็นนักบวชฆราวาสก็ปฏิบัติตามไปก็พ้นทุกข์ตามไปก็เป็นมนุษย์ที่ดีเลิศที่สุด แล้วก็ยิ่งจะมีวิบากดีมากขึ้นมากขึ้นมีความสามารถมากขึ้นมีสภาพดีๆแง่นั้นเชิงนี้มากขึ้นมีวิบากดีมากขึ้นมากขึ้น ก็จะได้สิ่งดีในแง่เชิงต่างๆที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ตราบปรินิพพาน นั่นก็เป็นอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวไปกังวลอะไร